ครับสำหรับจังหวัดสงขลาได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับขอเรียนว่าเราได้มีการเตรียมงาน ไว้ก่อนหน้านี้เป็นระยะระยะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดสงขลานั้นได้บูรณาการทุกภาคส่วนทั้งส่วนราชการท้องถิ่นนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเข้ามาภาคีเครือข่าย เราได้มีคณะทำงานซึ่งเราแบ่งไว้หลายคณะแบ่งหน้าที่กันนะครับทั้งฝ่ายสถานที่ฝ่ายที่จะดูเรื่องความปลอดภัยเรื่องการจราจรและที่สำคัญเรื่องของฝ่ายการสาธารณสุขนะครับในการสร้างมาตรการ สร้างความมั่นใจกับนักกีฬาทั้ง สี่พัน คนนะครับที่คาดว่าจะเข้ามาสู่จังหวัดสงขลาในช่วงของการแข่งขัน เรามีมาตรการทั้งก่อน ที่จะแข่งขันระหว่างแข่งขันและก็เมื่อเสร็จสิ้นการแข่งขันแล้วเนี่ยเรามีมาตรการแต่ละขั้นตอน ที่สำคัญสำคัญนะครับ ผมขอเรียนว่าจังหวัดสงขลาเป็นเมืองของการแข่งขันกีฬามายาวนานเรามีประสบการณ์ และมีบุคลากรที่มีความพร้อมที่จะต้อนรับการแข่งขันครั้งนี้ ได้อย่างเต็มที่ครับ ผมมั่นใจและก็ที่สำคัญขณะนี้สถานการณ์โควิดของจังหวัดสงขลาก็มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งวันนี้เองเราก็มีผู้ติดเชื้อ ประมาณแปดสิบกว่าคนนะครับไม่ถึงร้อยคนนะดังนั้น เราสามารถที่จะควบคุมการแพร่กระจายเชื้อในพื้นที่ของเราได้ในแวดวงที่จำกัด และภูมิภูมิคุ้มกันของพี่น้องประชาชนในสงขลานั้นมีมากเราสามารถฉีดวัคซีนในจำนวนประชากรของเราเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับถือว่าเรามีความพร้อมในเรื่องสถานที่อย่างที่เรียนตอนต้นและพี่น้องประชาชนให้การสนับสนุน หน่วยงานราชการทุกภาคส่วนให้การสนับสนุนผมก็เลยมั่นใจนะครับยืนยันว่าจังหวัดสงขลาพร้อมที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันในครั้งนี้อย่างเต็มที่ครับ
อยากให้ท่าน <coughs> ผู้ว่าเชิญชวนคนในจังหวัดสงขลาเข้ามาร่วมมาเป็นกำลังใจให้กับคุณปู่คุณย่าในการแข่งขันกัน
ครับก็ ชาวจังหวัดสงขลานั้นมีจิตใจที่ชอบการออกกำลังกายกีฬาอยู่แล้วครับดังนั้นการที่ได้เห็นนักกีฬาจากในประเทศของเราจากทุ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 กจังหวัดที่เข้ามานะครับเราก็มีความตื่นตัว และก็มีความ ยินดีที่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับทีมงานที่เราแบ่งกันไว้เนี่ยเราก็มีนักกีฬาแล้วก็ เยาวชนอาสาต่างๆเนี่ยจะเข้ามาช่วยนักเรียนนักศึกษาก็จะเข้ามาช่วยในการที่จะดูแลนักกีฬาผู้สูงอายุทั้งหลายที่เข้ามารวมทั้งเครือญาติที่เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาด้วยนะครับถือว่าเป็นการพักผ่อน ช่วง ปีใหม่นะครับในจังหวัดสงขลาเรา เราน่าจะเป็นจังหวัดหนึ่งที่เปิดตัวในการกีฬา มาตั้งแต่ต้นปีนะครับตั้งแต่ต้นปีเป็นโอกาสดีที่จะทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดสงขลานั้นได้ได้มีความตื่นตัวมากขึ้นและก็ขยายตัวมากขึ้น ซึ่งภาคภาค ประชาชนภาคบริการทั้งหลายเนี่ยต่างพร้อมที่จะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ